คะ
โอ้ย
โตขึ้นหนูจะได้กินข้าวเป็นเอาเลยค่ะลุยเลยค่ะ
เช็ดดี
สายลุยค่ะเช็ดเองค่ะเช็ดเองเอาทิชชู่มาเช็ดค่ะเอาไว้มันก็แล้วมันจะย้ายกินนั่น กินร้านกินว่าเหมือนกับมันย้ายกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาเสียบได้บ่ลูกเอ้ยเสียบบ่ได้บ่ คุ้มเสียบลูกชิ้นนี่น่ะ เสียบเสียบได้ไหม เสียบ เอาให้คนนี้ให้คนนี้ก่อนนะ จ้าจ้าเสียบหน่อยเสียบหน่อย
ไม่นั้นก่อยเบิดคำ กินข้าวสองคนในประจวนหาคำคนน่ะ
ค่อยๆกินนะคะค่อยๆกินโอ้ยเอาครั้งหมกเลยเหรอ
เห็นบ่กับผู้เกี่ยว
โอ้ทั้งนั้นกับพอทั้งนั้นใส่ดุ้งดู กินเลย
กิน
เดี๋ยวยายกลับกล้องหน้าก่อน คุณยายเดี๋ยวกินข้าวกับเด็กๆกัน มายายหนูมา หนูมาลองกินตับหุ้งแม่เสียบดิ แซ่บอร่อยจังนะแซ่บนะแม่นะ แม่หนาแม่หนา แซ่บนะแม่นะ คุณอะ
ใคร
ตับบักหุ่งนี่เราทำเกษตรคุณเอฟมาขอยเห็นเจ้าเด้ขอยได้สั่ง ขอยบ่มีหมูกิน ไม่ได้ไปกินในเฮียนนอนจะตื่นก่อนพะนะ
นี่เด็กก็กินน้ำจี
บ่
นี่เปลี่ยนไม่กินแต่คนกันนี่
กินแตะไฟกับชมพู่หนดทุกตัว เปิดเนี่ยฉลา
มัดตรงไหนเด็ก
บอกเดี๋ยวจะเลยจะมาเอ้า อัน แค่นี้ยังเจ้ากับแม่หน่อยไหมเท่ถิ่นเราหน่อยไหม
ยัง
แต่
พี่บี เท่ถิ่นเลยอ๋อถ้าเมียเจ้ากับแม่ เอานางกินนะแม่
จ้า ขอบคุณค่ะ
เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เขาจะใส่สินบ่ใส่สินว้ากินเป็นบ่จ้ะวะเดี๋ยวยายใส่
เก่งแต่ว่า
นี่ไงลูก
นั่นเย็บกินเส้นมัน
นะเอาหยิบเลยค่ะลุยเลยค่ะกินเองเลยค่ะอย่างนี้แหละเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ต้องกินเอง ที่เหลือยายจะเป็นคนเช็ดเองนะคะ ขอให้หนูลุยเลยแล้วหนูยายจะอาบน้ำให้นะคะ โอเคไหมคะ
กินคือเขากินเนี่ยตอนนี้เนี่ยข้างกระสาบถึง อันยำผักให้ยำ
หวงมือ
กินเป็นนั่นเลย
เอากินอิ่มก่อนเขายังกินก๋วยเตี๋ยวนะ แม่จ๋า ซิมมึงแน่
อีแม่ก็ได้ หัวจะคว้างสูตรจานมาหาผู้นี้เนาะ
เอาสิ
สายตาเขาเหี่ยงมาก
ใครเป็นคนสูตร
เอาแล้วสูตรไม่เองสิ
สูตรไม่เอง เดี๋ยวน้ำแบ่งให้กันนี่นะ อันไหนเขาก็เป็นหมดหัวมัดสยาเอ้ย
เหี่ยงตาแล้ว
อีหล่า อีหล่า ก่อนสิกินขอดาวให้ยายแน่
ดาวแม่
<laughs> ดาวแม่ เป็นไหนรู้เจ้า
ดาวแม่ ดาวแม่ เห็นบ่
หนูก็ส่วนแมวกินว่าของหวานเลย
แต่ยังอะไรถือว่าเผ็ดแดงที่สุด
มันบ่เผ็ดที่เขา
โอ้ย
บ่แม่น บักหุ่งเฮิม นี่แม่บักหุ่งเฮิมนี่นี่
นั่นเดียว